สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Motorola GP T15 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP T15 อ่ะเรามาลบช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมา ปึ๊บ นะครับ มาเจอแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือมันอยู่ในโหมด Memory นะครับข้างบนช่องที่ 6 ข้างล่างช่องที่ 1 แบบนี้นะครับ ก็คือ เอาอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับเราสามารถเลือกช่องที่จะลบได้เลยนะครับอันนี้ช่องที่ 6 นะครับช่องที่ 6นี่3เห็นไหมครับ7 8 9เนี่ยครับเนี่ยแบบนี้นะครับ วิธีลบนะครับเราสามารถลบได้ในโหมด Memory นะครับ โหมด VFO ลบไม่ได้นะครับโหมด VFO แบบนี้นะครับเราลบไม่ได้นะครับเราลบได้ในโหมด Memory เท่านั้นนะครับสมมุติเราจะลบช่องที่ 8 นะครับวิธีลบ ช่องให้ทำแบบนี้นะครับให้กดโอเคไป1ทีครับปุ๊บ กดลูกศรลงนะครับศรลง เพื่อจะไปเมนูลบนะครับเมนูลบมันทั้งหมดมัน 45 เมนูนะครับอันนี้เมนูที่ 8 ที่ 9 นะครับ ไปเมนูที่ 36 นะครับหรือกด 36 เลยครับ 36 เลยครับแบบลัดนะครับ Delete Channel เนี่ยครับตัวนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดโอเค1ทีครับปุ๊บ เพื่อจะเลือกช่องเห็นไหมครับนะครับ 9 10 เห็นไหมครับเลือก ลูกศรลงก็เดินหน้านะครับลูกศรขึ้นก็ถอยหลังเห็นไหมครับ ผมสมมุติจะเอาเป็นช่องที่ 9 แล้วกันนะช่องนี้นะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้กดโอเค1ทีครับ ปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยครับออกมา ทีนี้เรามาไล่นะครับอันนี้มันช่องที่ 8 เห็นไหมครับเรากดขึ้นว่าช่องที่ 9 มันยังอยู่ไหม กดลงนะครับช่องที่ 9 มันยังอยู่ไหมครับปุ๊บ8กดขึ้นก็เป็นเห็นไหมครับเป็น 10 เลยเห็นไหมครับ เป็น 8 เห็นไหมครับกดขึ้นก็เป็น 10 เลยเห็นไหมครับก็คือเราลบไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเราอยากลบช่องไหนก็ลบได้เลยนะครับลบได้เลยนะครับทำตามคลิปที่บอกเลยนะครับ วิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ